เฮ้ยเดี๋ยวนะนี่อะไรอ่ะ เฮ้ยผลสปินทุกคนแล้วดูท่ายืนเขาดิอะไรอ่ะเขาให้เหรออ้าวเขาเก็บไปแล้ว เฮ้ยนายอยู่นี่ก่อนนายอย่าเพิ่งไปไหน เอ้าเดี๋ยวเขาให้แล้วเหรอ โอเคขอบคุณมากขอบคุณมากเลยครับ นาย ทำไมนายมันเดินแบบนั้นเอาไปไหนแล้วเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวมานี่ก่อนให้เราช่วยอะไรไหมนาย เขาไปไหนแล้วอะ อยู่ไหนอ๋อนี่ไงหาไม่เจอตอนแรก นาย ตอนนี้เขาได้กำลังพิมพ์อยู่นะทุกคน เอ้าโรงงานเกิด โอ้โหมาเกิดอะไรเวลานี้เนี่ยผมไม่อยากไปตีอ่ะผมอยากอยู่ตรงเนี้ย ต้องถามเขาก่อนนะเอ้านี่ไงเขาตอบมาแล้วเขาบอกว่าไม่เป็นไร อ้าวเวรกรรมผมอยากให้ผลพระ เขาอาจจะต้องการนี่นะผมแปะผลพระให้เขาดูนี่นายเราจะให้อันนี้เอาเปล่า เราให้เลยเอาไหม เราไม่ได้จะแอคนะเราให้นายจริงๆเนี่ยเอาไหม ไอเสื้อชมพูเอาไหมไม่ว่ะทุกคน มีคนไม่ต้องการผลพระด้วยเหรอแล้วเขาใช้ผลยางอย่างนั้นเนี่ย โอ้โห เขาคนดีจัดอะ โอ้โห ผมไปต่อไม่เป็นเลยอะ ฉะนั้นก็ขอให้เขามีความสุขครับกับวันนี้ เดี๋ยวผมไปให้คนอื่นก็ได้ เขาดูแบบว่าเกรงใจผมหรืออาจจะบอกว่ากลัวผมหลอกอะไรอย่างงี้ป่ะ โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมหาคนอื่นต่อ ป่ะ ผมอาจจะต้องมองหาคนที่เวลน้อยๆแล้วก็ไม่ได้อยู่ในที่เทรดนี้ เป็นใครดีในโรงงานเนาะ เดี๋ยวผมเห็นอะไรบางอย่าง ตรงนู้นอะทุกคนเห็นไหม ตรงนู้นเลยน่ะเวลอย่างน้อยทุกคนตรงนั้นน่ะเขาไม่มาตีโรงงานด้วยนะเหมือนเขารู้ว่าขอให้เขาไปอ่ะเขาก็จะไม่มีทางได้ผลจากโรงงานอ่ะ ใช่ไหม ใช่ปะเฮ้ยนี่ไงเขายังใช้ปืนใหญ่ไล่ยิงอยู่เลย เฮ้ย กลับมานี่นาย นายได้มีเรื่องจะคุยด้วยหยุดก่อนนี่เราช่วยเขาตีก่อนนะเอาไอ้มอนตรงนี้ให้ออกไปให้หมดก่อนเขาจะได้หยุดคุยกับเราก่อน โอเคเขาหยุดแล้วทุกคน รอก่อนรอก่อนนายรอก่อน เราจะให้ผลพากับนายอ่ะ เขาถามว่าทำไมเหรอทำไมเนี่ยเหรอนายไม่ต้องถามหรอกนาย มากับเรามาเดี๋ยวเราจะให้ผลพระกับนายนะ นี่ I will give you ไม่ต้องพิมพ์แล้วมั้งเดี๋ยวผมพาเข้าไปเลยดีกว่า มา ไม่ต้องพิมพ์ละมานี่เลยมาคาเฟ่ มานายตามมานี่ มานั่งโต๊ะตรงนี้เลย เราจะให้ผลพระกับนาย แล้วเราก็จะพาเขาไปฟาร์มด้วยนะพาเขาไปawake skill Z skill เดียวเพราะว่า skill อื่นค่อนข้างนานเลยนะเดี๋ยวผมไม่อยากได้ quake อ่ะผมจะบอกให้เขาออกนะผมอยากให้เขาใส่แค่แมกมามาอย่างเดียว เอาแค่แมกมาครับ มาผมไม่ได้จะ trade นะแต่คือผมจะเอาแค่แบบให้เขาได้ไปเฉยๆอะ มา เอาไปเลยครับ บูดด้ากับแมกมา หรือถ้าเกิดเขามีผลราคาต่ำกว่านี้ก็ได้เหมือนกันแหละแต่ให้นี้แหละมันง่ายดีเนาะ มานายกดเลยเราไม่หลอกนายหรอก เขาน่าจะยังรออะไรอยู่ป่ะเขาถึงไม่กดโอเคเนี่ยกดแล้ว มา นายกินเลย นายได้ไปแล้วนายก็กินเลย อร่อยนะผลพระกินไปเลยนี่เดี๋ยวผมจะช่วยเลดเอง นายอยู่ปะเนี่ย อ้าว ไปไหนแล้วน่ะ เฮ้ยกินได้แล้วทำไมนายยังไม่กินอีกอะ เรารอนายกินอยู่นะเนี่ยเฮ้ยนี่เขากินไปแล้วเขากินตอนไหนผมยังไม่เห็นเขากินเลยอะ มันบั๊กใช่ไหมแอนิเมชันอะ ผมไม่เห็นว่าเขากินอะ นายทำตัวเล็กก่อนนายมาคุยกับเราก่อน นายอยู่ปะเนี่ย นายดีใจอะไรเนี่ยเร็วอย่าพึ่งดีใจนะเราจะพานาย Awakening ด้วย มานายตามเรามานี่ ส่วนเรื่องจะผ่านดันพระไหมผมบอกเลยว่าผมสามารถโซโล่ดันพระได้จบภายใน7นาที20วินี่แหละประมาณนั้นแหละที่ผมเคยทำได้เนาะและยิ่งเป็นเผ่าแองเจิลด้วยทำให้ผมตายยากมากๆ จัดไปเฮ้ยเดี๋ยวนายไหวปะน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมช่วยอะไรได้บ้างเนี่ยมันตีไม่ได้อะนายต้องตีมันนะนายอย่าหนีดิ นายมีผลพาแล้ว เชี่ยเขาจะตายทุกคน เออดีดีดี <laughs> ทำดีทำดีมันปีนบันไดขึ้นมาไม่ได้ใช่ไหม โอเค เดี๋ยวผมต้องเอาผลของผมไม่ต้องใช้ผลก็ได้มั้งผมใช้ตังค์ซื้อแล้วกันเพราะว่าผลค่อนข้างเปลืองอยู่ผมอาจจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นเนาะผล เอาเป็นดันบุดด้านี่ไง ดันที่ยากที่สุดดันแบบปกติที่ยากที่สุดของเกมนี้ ปะ ผมขอเปลี่ยนเป็นผลพระก่อนนะเพราะผมมีผลพระถาวรอยู่โอเค มานายเข้ากระป๊อกนี่ มันอาจจะบั๊กนะผมกลัวมันบั๊กก็ดีตรงนั้นอะ นายมาเข้ากระป๊อกตัวนี้เขายังงงอยู่เลยว่าเขาแบบไม่สามารถซื้อได้อะนี่นายเข้ากระป๊อกนี่โอเคปะ let's go เวลาแปลงร่างนี่ผมบอกให้เขาวิ่งหนีนะทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดเขายังตีกับผมอยู่เขาอาจจะตายเองได้นะเพราะว่าเลเวลเขาค่อนข้างน้อยเลยแหละเขายังฟาร์มตรงนั้นอยู่แหละผมว่าเลือดเขาคงไม่เยอะอะไรมากผมจะให้เขาวิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะเพราะว่าถ้าเกิดเขาไม่วิ่งอันนี้น่าจะลำบากแล้ว มานายโหดูเลือดเขาดิเลือดเขาจะหมดอยู่แล้วอะครึ่งหลอดไปแล้วน่ะนายหนีเลยหนีอย่างเดียว เราจัดการได้ตรงนี้นายไม่ต้องช่วยเราไม่จำเป็น เรารู้ว่านายอยากจะช่วยเรานะแต่ว่ามันไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเรากลัวนายตายอ่ะ โอ้นั่นเขาจะโดนควันแล้วทุกคนผมต้องช่วยเขาก่อนนะผมต้องประกบเขาเลยตอนนี้ห้ามให้มอนตัวไหนเข้าใกล้ตัวเขาเลย ไม่ได้เลยนะไม่ได้เลย นายวิ่งไป วิ่งไปอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งนะนายเกาะแรกมันก็ลำบากแบบนี้แหละ วิ่งไปมันวิ่งไปแล้วทุกคนเขาวิ่งไปแล้ว <laughs> เขาวิ่งไปไกลเลยนะ โอเคเดี๋ยวผมบอกให้เขาอยู่บริเวณนี้นะ stay here โอเคอยู่แถวๆนี้ไว้ไม่ต้องไปไหน ทุกคนคือเมื่อกี้เขาตามผมมาเว้ยเนี่ยแล้วเขายืนอยู่ตรงเนี้ยผมกลัวเขาตายอะดิผมจะบอกให้เขาอีกรอบนะแบบเอ้ยนายมานี่ ยืนเฉยๆไว้นะนายไม่ต้องตามเรามา ไม่ต้องตามมาเลยนะ อย่าตามมานะถ้าเกิดตามมาตีตูดนะเราตีตูดนายนายไม่ต้องมาถามว่าอะไรไม่ต้องอยู่นั่นแหละ เราจะฟาร์มคนเดียว นายก็แค่รอ แล้วก็รับผลพระ Awakening ไป มา ผมต่อครับคนเดียวเลย รอผมตรงนั้นแหละ ไม่ต้องตามมานะ รอตรงนั้นแหละ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง ผมสามารถโซโล่ได้ไม่ต้องห่วงเลย นี่ฟัน เขายังอยู่ปะเขาตามผมมาไหม ผมต้องแอบแวะไปดูเขาหน่อย ปึ๊บฟันต่อครับ ฟันต่อ เขาต้องอยู่ตรงนั้นแหละใช่ไหมเพราะว่าตรงนี้มันยากมากๆอ่ะ นั่นไงเขายังอยู่ตรงนั้นอยู่ นี่ผมบอกเขาไปแล้วว่าเออตรงนี้มันยากเนาะอย่าตามมาเลยเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะตายเอา ยิ่งถ้าเกิดเขาไปเกาะสี่ตามผมมานะโอ้โห ทุกคนเขาบอกว่าผมเป็นคนดีมากๆเลยโอ้โหผมตื้นตันมากขอบคุณมากเลยครับ ผมก็ช่วยเท่าที่ผมช่วยได้อะเนาะ เหลือบอสแล้วทุกคนมันจะตายแล้วตอนนี้ ทุกคนรู้เลยว่าตอนเนี้ยมีคนออกเซิร์ฟเวอร์กันเกือบหมดเลยอะตอนเนี้ยเหลือแค่ผมกับเขาเองในเซิร์ฟเวอร์ผมเป็นมารีส่วนเขาเป็นโจรสลัดนะ นี่ฟันต่อครับโอเคง่ายๆครับตรงนี้ ผมจบดันไปที่กี่นาทีวะเนี่ย6 นาที 41นะเพราะว่ามัวแต่พิมพ์นี่ไงผมถามเขาก่อนนะว่าเขายังอยู่ไหมเขายังอยู่ทุกคนเขายังอยู่ นี่ไงเขายังอยู่โอ้โห ดีใจเขายังอยู่ คุยกับคนนั้นเลยเออนี่คุยกับไอ้นี่เลย เดี๋ยวผมออกมาก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวเผ่าวีเสียงผมไปกระทบหน้าจอเขาทำให้เขามองไม่เห็นหรืออาจจะแหลกได้ แบบข้อเสียของไอ้เจ้าคือตรงนี้เลยแบบมันก่อกวนเพื่อนได้เนาะ โอเคเดี๋ยวผมกลับตาม มาผมต้องกด take me back โอเคเอาฉันกลับไป เขาอยู่ไหนอ่ะเขาอาจจะอยู่ที่คาเฟ่ปะน่าจะคาเฟ่แหละ นั่นปะผมก็ถามก่อนนะว่าใช่หรือเปล่าโอ้น่าจะใช่แหละโอ้โหแปลงหน้าขนาดนั้น มาเขา awakening ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวผมว้าไปหาเขา คาเฟ่ นี่โอ้โห คือเขาคงดีใจอ่ะทุกคนเพราะว่าผมจำได้ว่าตอนที่ผมมาในตอนแรกๆอ่ะคือผมก็เป็นแบบนี้เลยไม่มีใครช่วยเหลือผมเลยอ่ะแต่พอผมได้รับการช่วยเหลือแบบมันรู้สึกดีมากๆอ่ะ นี่อย่างเท่อ่ะ เฮ้ย เท่จัด เขาดูมีความสุขมากเลยนะผมรู้สึกได้เลยอ่ะเขาบอกว่ารอก่อนโอเคได้เดี๋ยวผมรอก่อนเนาะ เพราะว่าเขาน่าจะบอกอะไรกับผมเปล่าหรือว่าเขาจะให้อะไรผมหรือว่าอะไรผมไม่รู้นะเขาอาจจะถามไปสักอย่างหรือเปล่า ใน Blox Fruits นี้นายโคตรเป็นคนดีเลยอ่ะโอ้โห ขอบคุณมากขอบคุณมากผมอาจจะแปลไม่ถูกนะแต่แบบมันคือประมาณนั้นแหละแต่แบบเฮ้ยเขากำลังแบบตื้นตันจริงผมตื้นตันนะผมพูดอะไรไม่ค่อยถูกเลยตอนนี้เพราะว่าผมดีใจมากอะที่เขารู้สึกดีอะเพราะว่าตอนที่ผมมาฟาร์มใหม่ๆก็แบบเหมือนเขานี่แหละแบบพยายามจะใช้ผลโง่ๆจนแบบมีคนกระทั่งมีคนเอาผลแสงมาให้ผมอะผมเลยฟาร์มง่ายขึ้นเยอะเลยอะ จริงๆผมมีความสุขมากเลยนะที่ได้ช่วยคนแบบนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าๆเดี๋ยวผมจะพยายามช่วยอย่างนี้แล้วกันเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันมีความสุขดีนะในการได้ช่วยเหลือคนอะไรอย่างเงี้ย เจ๋งมากเลยอ่ะเขาบอกว่าเขายังไม่เชื่อนะว่าตัวเองได้ผลพระ <laughs> ไม่เป็นไรผมให้เลยนะเพราะว่าเดี๋ยวผมอาจจะแจกเพิ่มด้วยแจกน้องๆในช่องผมด้วยอะไรผมแจกหมดเลยถ้าเกิดผมมีผลผมก็จะแจกนะ และเขาก็บอกว่าเขาไม่เชื่อด้วยเขาได้ทั้งผลพระได้ทั้ง Awakening นะ โหเขามีความสุขจริงๆอ่ะผมเชื่อเลยอ่ะแบบ เชี่ยผม ไม่รู้จะพูดอะไรเลยอ่ะจริงๆนะ แบบมัน โอ้โหผมรู้ว่าเขามีความสุขอ่ะ ยินดีกับเขาด้วยครับ เขาจะต้องฟาร์มจนเวลตันแน่นอนและเป็นราชาโจรสลัดให้ได้ ผมมั่นใจ โอเคทุกคนตอนนี้ต้องถึงเวลาบอกลาเขาแล้วทุกคนจริงๆผมไม่อยากไปเลยอ่ะผมแบบอยากจะรอดูเขาเติบโตก่อนอ่ะอยากเห็นเขาใช้ผลพระอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบปล่อยให้เขามีเวลาว่างของตัวเองดีกว่าเนาะ แต่ก็ไม่อยากจะออกเลยไปทุกคนบ๊ายบาย